มาดูสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชานะคะ กัมพูชามีการเคลื่อนพลอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเราได้เห็นความเคลื่อนไหวของทหาร BHQ นะคะ ซึ่งได้มีการเคลื่อนพลโดยนั่งรถ จำนวนมากเลยค่ะ เคลื่อนย้ายไปที่แนวหน้าค่ะ กัมพูชา เติมทัพขน BHQ เข้าแนวรบที่ปราสาทตาควาย
សូម គោរពលោកអបរាជ ខ្ញុំ ទទួលបញ្ជាពី ទីប្រឹក្សានៅ ទីនេះ
นี่คือคลิปคลิปหนึ่งที่มีการเผยแพร่ออกมา เท่านั้นยังไม่หมดนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อวานนี้ ส่องเขมรค่ะ เพจของไทยได้มีการนำคลิปทหารเขมรที่เขาลงคลิปไว้แคปชั่นบอกว่ามาทำอะไรที่นี่ จะเห็นได้ว่าเป็นทหาร BHQ อยู่หลายนาย เหมือนยืนรออะไรสักอย่าง น่าจะเป็นการขนพลทั้งหมดนะคะ ที่จะไปที่แนวหน้า และอีกหนึ่งคลิปลงไว้วันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด ทหารเขมรค่ะ ลงคลิปสั้นๆบอกว่าเพื่อภารกิจ อันนี้ไม่ใช่ BHQ นะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าจะต่าง แต่เห็นว่าทั้งหมดก็คือเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมนะต้องบอกว่าเห็นว่าทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยมีการเคลื่อนทหารมาหลายจุดนะคะส่วนหนึ่งก็มีการเดินลาดตระเวนแล้วเดินลาดตระเวนมาเจอกับทหารไทยแล้วมาถามทหารไทยว่าใครตัดน้ำตรงนั้นน่ะแล้วถ้าดูเนี่ยอ่างเก็บน้ำเป็นของฝั่งไทยเรานะแต่เขามาถามว่าน้ำน่ะไทยเป็นคนตัดใช่หรือเปล่าซึ่งภาพอันนี้นะเป็นคลิปที่ออกมาจากชุมชนชาวสุรินทร์นะคะชุมชนคนสุรินทร์เนี่ยมีการเปิดเผยคลิปนี้ออกมาเป็นจังหวะที่ทหารไทยบอกให้ทหารเขมรถอยไป
ไม่ก็คือ อยากให้ถอยกลับไปตรง
แต่ทหารเขมรบอกถอยยังไงอ่ะมีคนตัดน้ำอ่ะ
เดิมก่อนอย่าอย่าเพิ่งออกมา
เอ่อตึกจะได้บางตรงนู้น
ไม่ก็คือ อยากให้ถอยกลับไปตรงเดิมก่อนอย่าอย่าเพิ่งออกมา
อ้อย มันอ้อยนูเตรอ้อยตูโนบัดเดล
มันនៅនៅណា
ได้บางนู
อ่า
ពីមុន
อ๋อ
ពីមុនយើងធ្លាប់នៅដេកកន្លែងយាមទឹកហ្នឹងអានេះយើងដេកយាមតាមបេកចោលកាប់យោ
เพราะว่า
គេ គេលួច គេលួច គេលួចគេលួច
អានេះ យើងនិយាយ ឃើញទេ កុំឲ្យគេលួច
អឺ
លួចអុយ
លួច ទៅយោ
កាប់ យកខ្ញុំខ្ញុំ ខ្ញុំទៅ មានសិន
លួចកាប់ ទៅយោទឹក
កាប់ទៅ យូរអស់មាន ទឹកណា
ហើយជួប មេท่าน
อ๋อกัดเถอะ
ប្រើ តែយូរ
កាប់ទៅយោ
ដែល ទឹកប្រើនេះ
ตะโย
ទៅយោទឹកនេះ ណា
อ๋อ
គេកាប់ខ្ទេចអស់ហើយ
ว่า
อารากับ
អត់ ដឹង
ว่า
เขาว่ามีคนมาตัด
เอ่อเรื่องนั้นค่อยไปคุยกันข้างบน ให้เจ้านายเขาคุยกันแต่เรื่องนี่
อันนู้นอ้อยอ้อยมีกี่ ยายนี่
เรื่องออกมานี่มีการ
នេះ
อ่า
เอาเนี่ยมาเฉย
ទៅយោ ខ្ញុំប្រើរហូត
นา
លួចកាត់របស់ខ្ញុំអស់លីង
อ๋อตัดท่อ
เอาก็พื้น ตัดท่อมันท่อตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของฝั่งไทยไง
อ่าอันนี้เกิดเกิดเขตคันคันไทย
អត់មានកន្លែងទឹកខ្ញុំធ្លាប់ប្រើទៅណា
คลิปนี้เนี่ยเป็นการเถียงกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาคือทหารกัมพูชาเนี่ยลาดตระเวนแต่ว่าเลยเขตแดนที่กำหนดเอาไว้ทหารไทยก็เลยสกัดทหารเขมรบอกว่า
เอ่อเรื่องนั้นค่อยไปคุยกันข้างบน ให้เจ้านายเขาคุยกันแต่เรื่อง ไม่ก็คือ
เอาสกัดทำไมอ่ะจะมาดูว่าใครตัดท่อน้ำซึ่งท่อน้ำอันนี้เป็นท่อน้ำลักษณะคล้ายๆกับการลักน้ำอะค่ะจากอ่างเก็บน้ำพี่ปุ้ย
อยากให้ถอยกลับไปตรง เดิมก่อนอย่าอย่าเพิ่งออกมา
อืม
ทหารไทยบอกก็อ่างเก็บน้ำมันอยู่ฝั่งไทยอ่ะใครเข้ามาขโมยอ่ะกัมพูชาก็บอกว่าก็ทำไมเมื่อก่อนเข้ามาได้อะถ้าเป็นดินแดนของไทยจริงๆทำไมเมื่อก่อนฉันเข้ามาได้ทหารไทยบอกว่า
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนน่ะชอบเข้าบุกรุกเข้ามาไง ตอนนี้ไปก่อนเลย เรื่องท่อน้ำเดี๋ยวไปคุยกันให้หน่วยเหนือเขาคุยกัน
อืม
กัมพูชาก็เลยเหมือนกับลักษณะเหมือนจะเข้าใจ เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ยังเข้ามาเถียงอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชม คลิปนี้เนี่ยคือเท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นลักษณะของหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าน้ำอ่ะเป็นของพี่จริงๆ แล้วจะมาถามทำไมว่าใครตัดน้ำเออแปลกเหมือนกัน
ค่ะ เออ ก็คือมันอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมช่วงมีการปะทะกันแรกๆห้า
อืม
วันตอนนั้นก็มีข่าวเรื่องของสายลับ ปรากฏว่าตอนนี้มันกลับมาอีกแล้ว
ค่ะ
มีการพูดถึงว่าเอ๊ะมีสายลับแบบป้วนๆเปี้ยนๆอยู่แถวๆปราสาทพระวิหาร แต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งของไทย อยู่ตรงเขตป่าสงวน เขาก็มีการบอกพูดถึงชื่อถึงหน้าตาด้วย แล้วทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะ น้องอ้อก็เลยเอารูปภาพคนนี้ไปให้กับคุณลุงดำรงเมื่อสักครู่ดูว่าพอจะจำได้ไหมเพราะคุณลุงก็อยู่ในพื้นที่นี้มานาน ปรากฏว่าคุณลุงดำรงเนี่ยแหละค่ะอดีตทหารพรานบนเขาพระวิหารบอกว่าประเด็นสายลับเนี่ยอันนี้จำหน้าได้นะแต่จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วแกก็บอกด้วยนะคะว่าเรื่องสายลับมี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 มานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กลุ่มสายลับมันจะทำเป็นขบวนการ
อืม
จะมีการแบ่งหน้าที่กันขั้นตอนคือการแฝงมาเป็นแบบชาวไร่ชาวนารับจ้างทั่วไปหลังจากนั้นทำอะไรสำรวจจุด
อืม
แล้วก็ปักหมุดเพื่อส่งข้อมูลไปให้กับทางฝั่งกัมพูชาซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณลุงบอกว่าไม่น่ากลัวหรอกแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือว่าถ้าเห็นคนแปลกหน้าก็ต้องมีการแจ้งเตือนกันสำหรับเรื่องของสายลับที่ว่านี้ค่ะเออซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าพอบอกว่าเออคุณลุงก็ไม่แน่ใจ
อืม
แต่เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราไปดูที่เขามีการถ่ายภาพนะเอาภาพขึ้นมาก็ได้ค่ะภาพของคนคนนี้ที่เขาบอกว่ารู้จักไหมน้องอ้อเอาให้ดูใช่
ที่ยืนเหมือนถ่ายเซลฟี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยอ่ะเออเราก็เลยตามหาจนกระทั่งไปเจอว่าอ๋อมีจริงๆด้วยสายลับคือไพจิตร
เออ เออ ใช่
รัตนานี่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 ชายต้องสงสัย
เออ โอ้โห ก็คุณพี่แต่งตัวแบบนี้หลายคนก็ไปจับตาไง
ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้สถานการณ์ชายแดนดูเหมือนว่ามันมีความตึงเครียด หลายคนก็อยากจะรู้ว่านอกจากโดรนสอดแนมแล้วเอาสายลับส่งเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่า
อืม
เห็นบอกว่าตามไปจนเจอนะ
ค่ะ
พี่อ้อไพจิตรพานนท์ของเราเจอตัวผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อแล้วก็ใส่หมวกคลุมผมแบบนี้แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมตามไปจนเจอลุงบอกคนไทยจ้าฉันคนไทย
เออ ค่ะ เอาเหรอ ไหนพูดไทยได้ไหม
พูดไทยได้ลุงคนนี้ชื่อว่าลุงไพจิตรรัตนาลุงบอกว่าไม่ใช่เขมรเป็นชาวบ้านอยู่ที่ภูมิสรอถามว่าลุงยืนยันหน่อยได้ไหมว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าลุงบอกว่ายังไงฟังเสียงค่ะ
เออน้องพี่ว่า
คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
บ่ร้อยหรอกห้าร้อยเลยเนี่ย
เกินร้อย
เออเกินร้อยเออนี่ล่ะผมขี่รถมานี่
เป็นคนไทยเกินร้อย อืมใช่เรานะ
เออใช่ล่ะขี่รถ
แล้วแล้ววันนั้นไปไหน
ก็มาที่กรีดยาง
กลับมาจากกรีดยาง
เออ
ไปกรีดตรงไหนมาจ๊ะ
อืมก็เลาะช่องตะเท่านั่น
อืม
โอ้สงสัยไม่เคยเห็นหน้ามั้ง
อืม
เอาหนังสือผมก็บ่เป็นให้ผมไปถ่ายรูปจังไดโทรศัพท์ก็บ่เป็นอีกเอาให้ผมไปถ่ายยังไง โทรศัพท์ไม่มี
ไม่มีเลย
อืม
อ๋อ
ตั้งแต่ไม่มีอย่างไหนมีแต่เนี่ยทุ่งพายกับมีดไปซื่อๆเอ้าโอ้ยไฟสิมีเนาะถ้ามีสิมันอยู่ทุกข์สิหรอก
อ่า รู้จักใครฝั่งโน้นไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
อืม
อ๋อ
จักสิไปจังไหนพี่น้องก็บ่มีหยังก็บ่มีทั้ง
ครับ
น่าจะคนไทยนะใส่เสื้อกองทัพบกด้วย
ก็ภาพที่ปรากฏผ่านสื่อทำให้ลุงคนนี้โดนสงสัยว่าใช่หรือเปล่ามาสอดแนมหรือเปล่าลุงบอกไม่ใช่ไม่ใช่สายลับกัมพูชาจะเข้าไปดูสวนยางผมเนี่ยมีสวนยางเป็นสิบไร่นะซึ่งอยู่บริเวณช่องตาเท่าแล้วลุงบอกว่าคนไทยถ้าจะให้พูดนะว่าเป็นคนไทย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเกินร้อย
ค่ะ
ห้าร้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเห็นบอกว่าหลังจากถูกสงสัยชาวบ้านโดยผู้ใหญ่บ้านก็เรียกเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ทหารรวมถึงหน่วยงานปกครองท้องถิ่นนะคะยืนยันตัวตนเรียบร้อยสรุปคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะดีนะไม่ให้ร้องเพลงชาติด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาดูฝั่งของกัมพูชากันหน่อยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยมันมีโรงเรียนลูกผู้ชายแห่งหนึ่งเขาเตรียมพร้อมที่จะไปโรงเรียนลูกผู้ชายที่ว่าปกติแล้วเอ๊ะโรงเรียนอะไรโรงเรียนลูกผู้ชายอ่ะดูภาพเลยแล้วกันว่ามันหมายถึงอะไรค่ะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะไปโรงเรียนลูกผู้ชายดูแถวสิยาวมากเลยอะ
ยาวสุดลูกหูลูกตาน่ะพี่ปุ้ยคุณผู้ชม
แสดงว่าเยอะมากเลยนะคะคือทหารเขมรนะคะเขามีการโพสต์ไว้บอกว่าเนี่ยกำลังจะไปโรงเรียนลูกผู้ชายเราพร้อมแล้วพร้อมพลีชีพเพื่อชาติสละเลือดเพื่อชาติส่วนทาสก็คือกระดูก
ค่ะ อืม
จะมอบให้แม่ คือมันหมายถึงสัญญาณอะไรอะเตรียมพร้อมรบขนาดนี้แม้ว่าตายก็ยอมค่ะ
อืม โอ้ตายแล้วพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นบอกว่าคือนอกเหนือจากภาพที่เห็นเดินกันเป็นแถวแถวแบบนี้นะคะก็มีส่วนของกำลังทหารของกัมพูชาที่ไปประจำการเห็นบอกว่าไป
อืม
ถ่ายคลิปแล้วก็เซลฟี่บอกพร้อมปกป้องแล้วขออย่างเดียวขอกำลังใจจากคนกัมพูชาหน่อยพวกเราทหารเนี่ยพร้อมตลอดพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคลิปที่เขาถ่ายบอกขอกำลังใจจากชาวกัมพูชาค่ะ
បងប្អូនមកឥឡូវ
ត្រៀមរួចបងប្អូន
មួយរយ មួយរយភាគរយលើមួយរយភាគរយ នេះ
ថ្ងៃនេះ ចាប់ថ្ងៃទៅត្រៀមរហូតតែមិនយន្តហោះឡើងហោះពី
ម្ភៃ បួនម៉ោងលើ ម្ភៃបួនម៉ោង រងចាំតែបទបញ្ជា ឥឡូវពួកខ្ញុំបានត្រៀមរៀបចំឲ្យអស់ហើយបាទ
ត្រៀម ត្រៀមចាំ នឹង រងចាំបានជាថ្នាក់លើ បាយបាយបងប្អូនយើងសុខសប្បាយ ទាំងអស់គ្នាណាយើងនៅសមរភូមិមុខការពារជាតិមាតុភូមិដើម្បីប្រជាជនដើម្បីប្រជារាស្ត្រ
បាទ បាទ សូម
បាទ ហើយ បាទ
បាទ សូមកម្លាំងចិត្តអ្នកមួយពីបងប្អូនបាទ
អរគុណ
ហើយពួកខ្ញុំនេះមិនមែនលេងសើចទេណានៅទល់មុខគ្នាមក ខាងម្នាក់
បាទនៅ នៅមកឃើញឃើញផ្លូវវិញ
ឥឡូវត្រៀមម្ភៃបួនម៉ោងលើម្ភៃបួនម៉ោងប្រុងប្រយ័ត្នជាប់ជានិច្ច
ណាបងប្អូនយើងត្រៀមប្រយុទ្ធណាឥឡូវនេះឃើញទេតៃយកយន្តហោះមកពីពីរដងហើយយន្តហោះចុះមក
កម្រិត ខ្ពស់
វាយ បរយើងឥឡូវយើងត្រៀមរងចាំតែបទបញ្ជាថ្នាក់លើ
កម្រិតខ្ពស់ណាពូ
បាទចាំបទបញ្ជាថ្នាក់លើហើយ
ตัวโหดตัวแรงแกว่ง
อืม
อาร์ พี จี เหมือนไม้คทาเลยอะถือแบบนี้เลยคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมรอคำสั่งจากเบื้องบนแล้วก็ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆชาวกัมพูชาหน่อยเพราะเขาต้องการที่จะปกป้องมาตุภูมินี่คือแนวหน้านะ
ค่ะ
อยู่แนวหน้าเลยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเห็นบอกว่าไม่ได้มีแค่นี้ อีกคลิปหนึ่งที่เห็นบอกว่าวางกำลังเรียบร้อยถ่ายคลิปเพื่อจะบอกว่านี่ไงผมผมพร้อมอยู่แล้วตามแนวป่าตรงเนี้ยนี่ค่ะ
អាធីកទេមចូលទៀត
ត្រៀមហើយបងប្អូនត្រៀមត្រៀម
ទូរស័ព្ទអាធីកទេមចូលទៀត
ត្រៀមហើយបងប្អូន
เตรียมคือทุกคนต้องพร้อมตลอดเวลาก็แสดงให้เห็นถึงความพร้อมมากในรอบนี้ว่าหากมีการปะทะกันเกิดขึ้นทหารกัมพูชาเคลื่อนพลประจำการตามจุดต่างๆบริเวณชายแดนนะคะ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีถ้าจำกันได้ก็จะมีจุดยุทธศาสตร์อยู่หลายจุดด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือช่องอานม้าอย่างที่ว่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ยังคงเป็นพื้นที่ควบคุมระหว่างไทยและกัมพูชาอยู่